สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้มาดูนะครับ มดแดงขยายไวมากเลย อันนี้ผมเพิ่งจะมาลง มาเสริม2โหล อันนี้นะครับ อันนี้ก่อนมันมีแค่4โหล สีแดงนี่4โหลนะครับ อันนี้ผมมาเพิ่มเนี่ยเพิ่มแล้ว น้องก็มาเริ่มวางไข่แล้วครับ เริ่มวางไข่แล้วเนี่ย อันนี้เพิ่งเข้ามาคืนนะครับ วางไข่แล้ว ผมก็เลยมาอัปเดตให้ดู อันนี้นะครับ อันนี้ใหม่ โหลใหม่เลยครับ เข้ามา เต็มแล้ว อันนี้เต็มแล้ว อันนี้เพิ่งจะเริ่มจะเต็ม แต่ว่าน้องก็ไข่แล้วครับนี่ไข่กำลังวางไข่อยู่ อันนี้โถเก่าเขา อันนี้โหลเก่า แต่ก่อนมี4โหล แต่ว่า เขามาขยายออกตัวเยอะเกิน เลยต้อง มาเพิ่มโหล อันนี้นะครับ อันนี้6มาเพิ่ม2โหลเป็น6โหล ก็เต็มแล้วครับ เริ่มเต็มแล้ว อันนี้เริ่มจะเต็มแต่วางไข่แล้วนี่ นี่ของเก่า อันนี้เลยทีแรกๆเลยเริ่มแรกเลยอันนี้เริ่มเลี้ยงใหม่ๆแรกๆเลยนี่ ก็ ไม่ค่อยเข้า อันนี้ไม่เข้า อันนี้ ตั้งแต่เริ่มแรกไม่เข้าเลย อันนี้ที่หลังเขาน้องเข้าเต็มแล้วครับ อันนี้6โหลแต่มาดูอันนี้ นี่อันนี้ก็6เหมือนกัน แต่ว่า อันนี้ยังไม่เข้าโหลนี้ไม่เข้าหรือว่าจะไปล้างใหม่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรโหลมีกลิ่นบ้างไม่รู้ ไม่เข้าครับ อันนี้ นี่6โหลเหมือนกัน แต่ว่าเข้าแล้ว เข้าเต็ม5ไม่เต็ม1ไม่เข้า1นี่ครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ดูว่านี่น้องกำลังกินน้ำหวานเลยชอบมากน้ำหวาน น้ำตาลครับ ใส่น้ำ ชอบมากๆลองกินดิ นะครับ เขาชอบ ให้วันต่อวันเหมือนกันเลยเรื่องนึงนะน้ำ ครับ นี่เขาวางไข่ใหม่ ไข่เล็กๆ ไข่ฝอย นี่ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะขยายไวไหมจะได้มาเพิ่มโหลหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเพิ่มก็เพิ่ม2โหล นะครับถ้าจะเพิ่มน่าจะเพิ่มตรงนี้2โหล1โหล นี่2โหลนะ และอันนี้ผมจะทำใหม่ นี่ผมทำเตรียมไว้แล้ว รอแต่โหลไม่มี หาโหลอยู่ครับ ประมาณสัก10นี่จะประมาณ15โหลแล้วครับ อันนี้ ที่จะทำใหม่นะครับ โรงเรียนทำใหม่ เตรียมของไว้หมดแล้วเหลือแต่โหลอย่างเดียวตอนนี้ อุปกรณ์ครบ เหลือแต่โหลกับมด แต่มดมีที่ไปเอาแล้วครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ